เชิญท่านเกษมตามด้วย นางสาวศรีนวลบุญลือนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมเกษมอุประ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลพันนา เนื่องจากว่าลำน้ำอูน ตื้นเขินทำให้ไม่มีน้ำดิบในการทำน้ำประปาและขาดน้ำอุปโภคบริโภคซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ได้กรุณาลงไปดูแลในเบื้องต้นสืบเนื่องจากว่าการบริหารจัดการน้ำ ของเขื่อนน้ำอูนทำให้ น้ำที่ไหลลงตามคลองต่างๆให้พี่น้องทำนาปรังไม่เพียงพอปีนี้ได้รับความเดือดร้อน เป็นอย่างมาก ต้องขอความกรุณาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงไปช่วยดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน น้ำอูน น้ำสงครามน้ำยามซึ่งเป็นน้ำเครือข่ายในบริเวณในเขตของอำเภอพันนานิคม อำเภออากาศอำนวยอำเภอคำตะกร้าซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญแต่เนื่องจากว่า แหล่งน้ำเหล่านี้ลำน้ำสาขาตื้นเขินนะครับเมื่อลำน้ำตื้นเขินก็ทำให้ปริมาณน้ำมันน้อยเพราะฉะนั้นในการที่แก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำคือจะต้องทำการขุดลอกนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนและในมีหนองนะครับมีแหล่งน้ำที่สำคัญและถ้าหากว่ามีการขุดลอกนะครับมีการบูรณะก็จะทำให้สามารถในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนี้ได้ผมขอฝากทางกรมชลประทานฝากทาง สำนักงานบริหารจัดการน้ำแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแลและแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป